ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของ
ค่ะ
Thailand Only นะครับช่วงนี้
นี่แหละเมืองไทยนะคะอ๋อยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ก็อยากจะรีบไปทานนะหิวว่า
<laughs> เช็คดู ก่อนจะไปทานนะครับมีหนึ่งข่าวมาให้ได้ติดตามกันก่อนนะครับช่วงนี้ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเขาบอกว่าต้นข้าวกำลังเขียวขจีนะครับวันนี้เรามีภาพนะครับบรรยากาศนะครับของการทำนาขั้นบันไดที่อำเภออมก๋อยนะครับ
ค่ะ ใช่ อืม
จังหวัดเชียงใหม่เอามาฝากกันด้วยนะครับซึ่งก็รอให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสกับความงดงามกันนั่นเองครับนี่ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นบรรยากาศเป็นยังไงครับคุณอุศนีคุณเคยเห็นไหม
เชียงใหม่ ไหนดูซิ โอ้สวยสวยสวยเขียวมาก โอ้จากมุมสูงอ่ะ
สุดยอดไหม
เออเหมือนเมืองนอกเลย
นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือภาพมุมสูงของนาขั้นบันไดนะครับที่พื้นที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับชาวบ้านในพื้นที่ก็ใช้ภูมิปัญญาในการทำการเกษตรนะครับปลูกข้าวบนพื้นที่เชิงเขาแบบขั้นบันไดไล่ระดับลงมาตามสภาพของภูมิประเทศนั่นเองนะครับเพื่อเก็บไว้บริโภคในครัวเรือนซึ่งจะเริ่มปลูกกันก็ในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายน
ช่วงนี้อ่ะ
ใช่ครับขณะนี้ข้าวก็กำลังเขียวขจีนะครับมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับรอให้นักท่องเที่ยวไปชมไปสัมผัสความงาม
ค่ะ นี่ไงนี่ไง
ก็ได้ความรู้ได้เห็นของจริงด้วยที่เขาบอกว่าทำนาขั้นบันไดก็คืออย่างที่เห็นนี่แหละ
อืม ต้องไปอมก๋อยเขาบอกสวยที่สุดนะคะอีกแห่งหนึ่งเป็น
ใช่ ใคร ใช่ครับ
Unseen Thailand
ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปเที่ยวชมกันได้นะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกาถึงธันวา
ค่ะ อ๋อ
เขาบอกว่าข้าวเริ่มจะออกรวงแล้วนะครับจากสีเขียวจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองอลาม
ปลายฝนต้นหนาว อืม โอ้ถ้าเป็นสีเหลืองนี่คงจะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะอ่ะ
ใช่เอามาฝากกันนะครับ
ค่ะอ่ะปิดท้ายนี่แหละเมืองไทยนะคะ
ครับ ถึงเวลาที่คุณอุศนีรอคอย
เดี๋ยวพูดเองได้ไหมขอเลยดีกว่าเพราะว่าอยากทานมากยังไม่ได้มีโอกาสไปนะคะร้านของคุณพี่อ้อนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งเป็นแบบไม่ใช่ราคาธรรมดานะคะมีราคาตั้งแต่50
ได้ ครับ
บาทไปจนถึงหลักพันบาท
โอ้สั่งมาทั้งเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เลย
ไม่ชามเท่านี้แต่ของเขาดีของข้างในเขาดีมาก
<laughs> นึกว่าสั่งทีเป็นหม้อ
น้องไอชิมจนหมดร้านอ่ะ
ครับ
อยากรู้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปติดตามกับน้องไอกันค่ะ
ครับ
นี่แหละเมืองไทยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไอจะพามาพบกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเขาเด่นแล้วก็ดังมากๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าไฮไลท์เขานะคะ อยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ และที่สำคัญอยู่ที่แม่ค้าด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะตอนนี้นะคะไอก็อยู่กับพี่อ้อเจ้าของร้านแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้นะคะก็ถือว่าเด่นแล้วก็ดังมากๆเลยนะคะหลายๆคนรู้จักกันเลยทีเดียวก็คือต้องเดินทางมากินที่เพชรบุรีซอย
จ้ะ
5 กับซอย 7 แห่งนี้นะคะงั้นอยากจะให้พี่อ้อพูดถึงแนวคิดในการเปิดร้านหน่อยค่ะว่าทำไมถึง รูปแบบถึงแตกต่างกับจากที่อื่นคะ
ก็พี่อ้อทำให้มันแตกต่าง
ค่ะ
ทั้งรูปแบบทั้งหน้าตาทั้งวัตถุดิบทุกอย่างแตกต่างจากที่อื่นแน่นอนและคนที่จะมากินก็ต้องมากินที่ร้านพี่อ้อที่เดียวเท่านั้น
ค่ะ
เพราะทำทุกอย่างแตกต่างหมดคิดแตกต่างออกไปหมดเพราะฉะนั้นคนหากินที่อื่นไม่ได้ต้องมากินที่ร้านพี่อ้อที่เดียว
ถ้าอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำต้องมากินที่นี่ที่เดียว
ใช่
เท่านั้นค่ะแล้วอย่างคือเราเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นบรรยากาศร้านค่อนข้างอบอุ่นเลยทีเดียวทำไมถึงเลือกจัดร้านในแค่ประมาณนี้ล่ะคะ
ก็มันดูแลแล้วมันเป็นดูเป็นกันเอง
ค่ะ
มันเราสามารถไปพูดคุยกับลูกค้า ไปตรงนู้นได้ตรงนี้ได้ตรงนั้นอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เหมือนกับว่าลูกค้าก็เหมือนกับพี่น้องคือเพื่อนคนหนึ่งที่มากินร้านเราเนี่ยเหมือนเปิดร้านเพื่อให้ลูกค้ามาพบปะแล้วก็มากินของอร่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างมาหาพี่อ้อด้วย
<laughs> และที่สำคัญเนาะคือจริงๆแล้วอ่ะเวลาคนมาทานร้านเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องอาหารแต่ที่มันเด่นมากกว่าเรื่องอาหารนั่นก็คือตัวพี่อ้อเอง
ใช่
ถือว่ามาร้านแล้วไม่เจอพี่อ้อนี่คือแบบฉันรู้สึกไม่ดีอะไรแบบนี้
ต้องมาอีกครั้งนะคะ
ค่ะ ค่ะทำไมเราถึงใช้ตัวเราถือว่าเหมือนเป็นการตลาดด้วยเนาะทำไมพี่อ้อถึงอ่ะเราเป็นพรีเซนเตอร์ร้านเลยตรงนี้ล่ะคะ
ใช่ ก็พี่อ้อไม่มีเงินจ้างพริตตี้นะคะเพราะหน้าตาใช้ได้ก็เลยเป็นพริตตี้ร้านเองค่ะ
อันนี้คือเราดึงจุดเด่นของเราออกมา
ใช่จริงๆพี่อ้อเป็นคนสนุกสนานเฮฮาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าพี่อ้อสอนคนพี่อ้อมีเพจมีเฟซร้านเป็นของตัวเองเนี่ยพี่อ้อสอนคนผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ให้แฟนเพจพี่อ้อรู้เนี่ยโดยผ่านตัวละครคือตัวพี่อ้อเองเพื่อ
ค่ะ
รูปหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมัน ถ้าละครมันจะน่าติดตามหรือไม่น่าติดตามมันก็อยู่ที่นักแสดงด้วยนักแสดงก็ต้องทำเรื่องให้มันน่าสนใจ
อันนี้คือเมนูอะไรคะพี่อ้อ
อันนี้คือเมนูทอง คือเมนูรักสุดฤทธิ์พิชิตมังกร
ค่ะ
มังกรพร้อมสหายร่ายมนต์เสน่ห์จนท้องทะเลสะเทือน
โอ้ชื่อยาวมาก
เปื้อนรอยยิ้มเมื่อริมรอง Forget Me Not นี่คือชื่อเมนู
โอ้โหชื่อยาวจริงๆค่ะแล้วจะบอกว่าน่าทานมากๆเลยนะคะเพราะว่าส่วนผสมนี่คือเยอะ สุดๆเลยใช่
เยอะ เยอะเยอะเหมือนเจ้าของอะเยอะเยอะเหมือนเจ้าของ
มี เยอะใช่เหรอโอเคมีส่วนผสมมีอะไรบ้างคะตรงนี้
ส่วนผสมของพี่อ้อเหรอคะถ้าดูนะก็จะมีปลาแซลมอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปูจ๋าซึ่งไม่ใช่ปูจ๋าที่แบบเอาหมูสับมาคือปูจริงๆแล้วก็มีปลาหมึกยัดไส้มีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มีไข่มีเห็ดมี
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุด มันมีกุ้งมังกร
นี่เจ้ากุ้งมังกรตัวนี้ โอ้โหอันนี้คือแบบให้เห็นสดๆเลยนะคะว่า
ใช่ค่ะ
มาจะบอกว่าถ้วยนี้เท่าไหร่คะพี่อ้อ
499 บาทค่ะ
499 บาทค่ะคุ้มมากเลยคือแบบมาถ้วยนี้ทานมาได้กี่
มันไม่ใช่คุ้มมันเรียกว่าโคตรคุ้ม
จะบอกว่าถ้วยนี้มาทานได้กี่ท่าน
บางคนเขาก็ทานชามเดียว บางคนเขาก็ สองคนบางคนก็สามคนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าคิดว่าทานไม่หมดดีกว่า
ค่ะ
ทานไม่หมดแล้วว่ามาคนเดียวทานไม่หมดหรือว่าอาจจะแกะยากนะหรือจะไม่อยากกินปลาหมึกเราก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลก๋วยเตี๋ยวต้มยำปลาเครื่อง สตาร์ทที่50 บาท
ค่ะ
50 บาท80 บาท100 บาท150 บาทอะไรอย่างเงี้ยบางที150 บาทบางทีก็ได้กินกุ้งมังกรก็มีนะคะ
ค่ะยังไงให้พี่อ้อฝากแล้วกันค่ะเชิญชวนให้คนมาทานที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็ถ้า ว่างๆไม่มีอะไรทำอยากเจอแม่ค้าแซ่บๆแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆแบบนี้นะคะมาหาพี่อ้อได้นะคะ ที่เพชรบุรีซอย 5 02-612-9013 นะคะ ติดตาม Facebook พี่อ้อก็ได้นะคะร้านพี่อ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง IG ตาม follow พี่อ้อได้ที่ AOR44 นะคะขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณพี่อ้อมากนะคะขอบคุณค่ะและเดี๋ยวในครั้งหน้านะคะไอจะพาคุณผู้ชมไปช็อปไปชมไปชิมอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวกับพี่อ้อก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
อือหือ
นะเป็นยังไงครับ
ได้ยินเสียงกลืนน้ำลายไหมเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยทำอะไรแต่ละอย่างมันต้องมีจุดขายนะ
ทานมาก ใช่แซ่บมะแซ่บมะ
ของถูก โอ้น่าสนใจนะ
พี่อ้อแซ่บไหม
ได้ อ่ะนะครับก็มาฝากกันนะครับใครที่อยากจะลองลิ้มชิมรสก็ลองแวะไปแล้วกัน
เพชรบุรีซอย 5 นะคะ
ใช่ครับอ่ะวันนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับกับสารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ